สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนเจอครูคิมอีกแล้วในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะก็ยังอยู่ในหน่วยเดิมค่ะ ก็คือหน่วยของเล่นและของใช้นั่นเองค่ะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณครูคิมนะคะ ก็ได้พานักเรียนนะคะ ไปรู้จักเกี่ยวกับของเล่นและของใช้ว่ามีหน้าที่อะไร ของเล่นเนี่ยง่ายเลยนะคะ ก็คือเป็นของที่ทำให้เรานะคะ เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน ส่วนของใช้เนี่ยเราก็แบ่งได้เป็นหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นของที่ใช้ในครัว เช่นหม้อ มีด ช้อน หรือว่าส้อม และของใช้ที่ไว้ทำความสะอาด เช่นไม้กวาด หรือแม้กระทั่งของใช้ที่เราเอามาทำเอกสารต่างๆ เช่นกรรไกร คัตเตอร์ หรือว่าแม้กระทั่งไม้บรรทัด วันนี้นะคะ คุณครูคิมนะคะ จะพานักเรียนไปรู้จักเกี่ยวกับวัสดุที่ใช้ทำของเล่นของใช้เหล่านี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคลิปกันเลยค่ะ
พ่อคะ พลอยเก็บของเสร็จหมดแล้วค่ะ
เก่งมากจ้า
พ่อคะ พลอยสงสัยว่าพวกของเล่นของใช้ทำมาจากอะไรเหรอคะ
ของเล่นของใช้ก็ทำมาจากสิ่งของที่อยู่รอบๆตัวเรา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่นำมาทำเราเรียกว่าวัสดุจ้ะลูก
แล้ววัสดุเหล่านี้มีอะไรบ้างเหรอคะ
ก็อย่างเช่นไม้เราก็สามารถนำมาทำโต๊ะ ตู้ เตียง ของเล่นไม้ ผ้าก็นำมาทำเสื้อผ้า ตุ๊กตา ผ้าห่ม ผ้าเช็ดตัว พลาสติกก็นำมาทำตะกร้า ขันน้ำ กะละมัง ถุงใส่ของ โลหะมีหลายชนิด เช่น เหล็ก ทองแดง สังกะสี อลูมิเนียม เรานำโลหะมาทำเป็นตะปู กุญแจบ้าน เครื่องครัว สายไฟ ดินก็นำมาทำเป็นเครื่องปั้นดินเผา กระถางต้นไม้ จานชามกระเบื้อง อิฐที่ใช้ก่อสร้างบ้าน ยางก็เอามาทำสายยาง หนังยางมัดของ ยางรถยนต์ พื้นรองเท้า กระดาษก็นำมาทำหนังสือ ปฏิทิน สมุด ซองจดหมาย เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ จำกันได้หมดไหมเอ่ย ถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวพี่จะทวนให้น้องๆคนเก่งฟังอีกรอบครับ ของเล่นต่างกับของใช้ ตรงที่ของเล่นใช้เล่นเพื่อความสนุกและเพลิดเพลิน ส่วนของใช้เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้สอยในชีวิตประจำวันนั่นเองครับ โดยสิ่งที่เรานำมาทำเป็นของเล่นของใช้เรียกว่าวัสดุนะครับน้องๆ วัสดุเหล่านั้นได้แก่ ไม้ โลหะ ดิน ผ้า ยาง พลาสติก และกระดาษเป็นต้นครับ ของเล่นมีประโยชน์คือช่วยฝึกสมอง ทำให้เกิดการเรียนรู้ เกิดจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ยังช่วยฝึกกล้ามเนื้อส่วนต่างๆอีกด้วยครับ ผ้าเป็นวัสดุที่สามารถนำมาทำได้ทั้งของเล่นและของใช้ อย่างเช่น ผ้าเช็ดตัวและตุ๊กตาเป็นต้นครับ ดินเป็นวัสดุชนิดหนึ่งที่สามารถนำมาทำเป็นของเล่นของใช้ได้ อย่างเช่น เครื่องปั้นดินเผา แจกัน จานชามกระเบื้อง และตุ๊กตาปั้นรูปทรงต่างๆ เป็นต้นครับ ของใช้คือสิ่งที่จำเป็นต้องใช้สอยในชีวิตประจำวัน เช่น ในข้อนี้ สิ่งที่เป็นของใช้ได้แก่ ยางลบ แปรงสีฟัน และหวี ส่วนตุ๊กตา ตัวต่อ และเกมกด ถือเป็นของเล่นทั้งหมดครับ พรมเช็ดเท้าเป็นของใช้ที่ทำมาจากผ้า ส่วนเข็มเย็บผ้าทำมาจากเหล็ก และลูกโป่งจะเป็นของเล่นที่ทำมาจากยางครับน้องๆ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายครับ
จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับวัสดุที่เรานำมาทำของเล่นและของใช้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยวัสดุเนี่ยก็จะอยู่รอบตัวเราทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ กระดาษ ยาง พลาสติก หรือแม้กระทั่งโลหะ วันนี้นะคะนักเรียนก็ได้รู้จักวัสดุที่อยู่รอบๆตัวเราที่นักเรียนควรจะรู้จักคร่าวๆแล้วนะคะว่าวัสดุแต่ละชนิดสามารถนำมาทำของเล่นและของใช้อะไรได้บ้าง วันนี้นะคะคุณครูคิมนะคะก็มีกิจกรรม นิดเดียวเองค่ะ คุณครูคิมนะคะจะให้นักเรียนวาดภาพ สิ่งของนะคะจะเป็นของเล่นหรือของใช้ก็ได้ ที่ทำมาจากไม้ค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ไม่ยากเลย เอ๊ะ รอบตัวเรามีอะไรที่ทำมาจากไม้บ้างนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ครูคิมต้องไปก่อน บ๊ายบายค่ะ